ค่ะวันนี้มาพบกับคุณครูบุญเรือนอีกครั้งนะคะ เด็กๆ ใบงานอาทิตย์ที่แล้ว คุณครูคิดว่านักเรียนจะทำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดถึง ใบงานใหม่นะคะ คุณครูมีใบงานมาให้หนูด้วยวันนี้ มีรายงานเกี่ยวกับหนูทำได้นะคะ หนูทุกคน เด็กๆ ทุกคนควรจะรู้นะคะ ว่าเราทำอะไรได้บ้าง เราต้องฝึกตัวเองนะคะ กินข้าวด้วยตัวเองทำได้ ใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเองทำได้นะคะ ฝึกช่วยคุณพ่อคุณแม่ กวาดบ้าน เช็ดบ้าน เททามานทีละนิดทีละหน่อย เดี๋ยวเราก็ทำได้นะคะ ฝึกฝึกไป เช่นเราอาบน้ำด้วยตนเอง ล้างมือ แปรงฟันก่อนนอนหลัง ก่อนนอนนะคะ และรับก่อนรับหลังรับประทานอาหาร เราก็ควรจะแปรงฟันนะคะด้วยตนเองนะคะ คุณครูมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆดู อาบน้ำด้วยตนเองนะคะ ให้เนี่ยใบงานนี้ให้นักเรียนระบายสีกิจวัตรที่นักเรียนทำได้นะคะ อาบน้ำด้วยตัวเองทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ให้เด็กๆระบายสีได้เลยนะคะ ล้างมือด้วยตนเองทำได้ไหมคะ ทำได้ก็ระบายสีนะคะ อ่ะแปรงฟันด้วยตนเอง แปรงได้ไหมคะ ถ้าอันไหนที่เราทำได้เราระบายสีนะคะ อ่ะหวีผมด้วยตนเองทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ก็ระบายสีด้วยนะคะ อ่ะอีกใบงานหนึ่งเนี่ยช่วยคุณแม่ กวาดบ้าน เช็ดถูบ้านทำได้ไหมคะ ทำได้เราก็ฝึกนะคะทำด้วยตัวเอง ใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเอง เราก็ควรฝึกใส่ถุงเท้า ใส่รองเท้าด้วยตนเองนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวจะไปพบกับคุณครูชุนะคะ คุณครูนันทพัฒน์จะมีอะไรมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ สวัสดีค่ะ